เป็นผักนะครับผม แต่ผักตลาดผมไม่ได้ให้นะครับผมผมจะเอาผักสวนครัวผักริมรั้วตามบริเวณบ้านให้นะครับผมเห็นไหมครับวิธีผมปลูกเลี้ยงเลี้ยงน้องหอยเชอรี่สีทองก็คือเป็นเปิดน้ำไหลนะครับไม่ได้เป็นน้ำวน แต่ว่าอาศัยเลียนแบบธรรมชาติมีผักบุ้งเอยมีอะไรน้ำก็เลยเนี่ยหอยเชอรี่สีทองนะครับเราเลี้ยงในกล่องโฟมก็น้ำก็ใสนะครับผม เลี้ยงง่ายนะครับกล่องโฟมนี้ก็มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือครับเขาเก็บความเย็นสีทองนะครับก็จะมีหลายไซส์ครับมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะครับผมก็เลี้ยงไว้ในบ้านนะครับ หอยเชอรี่สีทองนี้ก็เวลา ง่ายๆสไตล์พอครับพรก็ทำกิจกรรมวนไปนะครับตามภาษา พอนะครับผมก็เป็นเวลาเหลืออยู่อะไรประมาณนี้ครับ ผมเพาะเลี้ยงไว้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นลูกแหแดงกัน ข้างล่างก็จะมีดินบาง ผมเรียนแบบธรรมชาติไว้สองชนิดนะครับแบบที่มีดินบ้างแล้วก็ไม่มีดิน ส่วนมากครับมันแห้งอากาศร้อนนะครับก็เหมือนคนนะครับก็ต้องดูแลเขานะครับต้นกล้วยกำลังงามเลยครับ ในบริเวณ น้ำก็ใสนะครับใส ก็อันนี้อันนี้คือผักร่อยหรอนะครับ ช่วงที่ผม เปิดบ้านก็จึงยุ่งหน่อยนะแหแดงกัน ข้างล่างก็จะมีดินบาง ผมเรียนแบบธรรมชาติไว้สองชนิดนะครับแบบที่มีดินบ้างแล้วก็ไม่มีดิน ส่วนมากออกเป็นสีทอง เป็นเหลืองนะครับสวยงามนะครับเปลือกก็จะออกเป็นสีทองหอยเชอรี่หอยเชอรี่สีทองก็จะมีสองชนิดนะครับก็จะเป็นเหลืออยู่อะไรประมาณนี้ครับ ผมเพาะเลี้ยงไว้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นลูกมากที่สุดนะครับผมก็จะมีผักตบชวานะครับ เลียนแบบธรรมชาติแล้วก็มีผักบุ้ง ก็บางส่วนก็จะเป็นว่องกับอันนี้ ผักตบก็น้องหอยก็กินเก่งมากเลยครับแทบจะไม่เหลือเลยครับเป็นโบโบเลยนะครับนี่ก็ต้องเอาผักชายาให้เขานะครับบางส่วนก็ยังเหลือใบชายาหรือใบผงชูรสนั่นเองมาให้น้องหอยได้ไม่งั้นก็เป็นสาลากินเนาะครับนอกพื้นที่ก็จะได้ไม่ว่างแล้วก็จะร่มรื่นด้วยครับนี่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับอ่ามัน ผมก็ปีกตัวมานะครับเพื่อมารดน้ำต้นไม้บ้างเพราะเนื้อของเขานะครับจะมีค่อนข้าง กรอบนะครับไม่เหนียววิธีผมปลูกเลี้ยงเลี้ยงน้องหอยเชอรี่สีทองก็คือเป็นเปิดน้ำไหลนะครับไม่ได้เป็นน้ำวน แต่ว่าอาศัยเลียนแบบธรรมชาติมีผักบุ้งเอยมีอะไรน้ำก็เลยเวนบ้านนะครับก็จะปลูกหลายชนิดครับมีมะยมมี มีต้นมะกรูดอะไรประมาณนี้นะครับนี่ต้นขานี่ครับเหี่ยวแห้งหมดแล้วเออมากที่สุดนะครับผมก็จะมีผักตบชวานะครับ เลียนแบบธรรมชาติแล้วก็มีผักบุ้ง ก็บางส่วนก็จะเป็นว่องหางกระรอกนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้อยู่ในกล่องโฟมนะครับผม เลียนแบบธรรมชาติน้องหอยเชอรี่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะครับกินเกือบทุกอย่างที่มากที่สุดนะครับผมก็จะมีผักตบชวานะครับ เลียนแบบธรรมชาติแล้วก็มีผักบุ้งก็บางส่วนก็จะเป็นว่าง ง่ายๆสไตล์พอครับพร้อมก็ทำกิจกรรมวนไปนะครับตามภาษา พอนะครับผมก็เป็นเวลาถึงแหนแดงกัน ข้างล่างก็จะมีดินบาง ผมเลียนแบบธรรมชาติไว้สองชนิดนะครับแบบที่มีดินบ้างแล้วก็ไม่มีดิน ส่วนมากเวลาเยี่ยมบ้านก็เยี่ยมนะครับถึงเวลาทำ งานหลักก็ทำนะครับผมก็จะได้ไม่เสียงานงานหลักกับงาน creator นะครับผมอันนี้ผมก็จะไม่ค่อยร้อนนะครับผม เพราะว่ากองนี้ครับนี่เขากำลังกินน้องหอยเชอรี่บ้างได้นะครับก็สลับกันไปเนาะ ให้เขาฟื้นฟูขึ้นมาแตกยอดใหม่พอหนาเราก็ตัดให้น้องหอยเชอรี่สีทองนะครับนี่หอยเชอรี่หอยเชอรี่สีเปลือกสีทองแล้วก็มีหอยเชอรี่เปลือกเปลือกสนิมนะครับอันนี้ครับเขากำลังกินกันเลยครับกินแหนแดงเนาะเห็นไหมครับเนี่ย อาจจะมีดินนะน้อยครับ มีดินมีดินไม่หลายกล่องนะครับส่วนมากผมจะไม่มีดินเลยก็จะมีสาหร่ายหางกระรอกนะครับ หางกระรอกนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้อยู่ในกล่องโฟมนะครับผม เลียนแบบธรรมชาติน้องหอยเชอรี่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะครับกินเกือบทุกอย่างที่ ง่ายๆสไตล์พอครับพร้อมก็ทำกิจกรรมวนไปนะครับตามภาษา พอนะครับผมก็เป็นเวลาถึงเช่นแหนแดง แหนแดงปลูกต้นชายาไว้เยอะๆนะครับผมเวลาเรา เวลาเราเอาไม่สะดวกเราก็ไปเด็ดครับผมก็มีหลายกล่องนะครับ ก็ก็มีการเพาะเพาะ เสบียงอาหารของน้องหอยเชอรี่สีทองภายในบริเวณบ้านด้วยก็ ง่ายๆสไตล์พอครับพร้อมก็ทำกิจกรรมวนไปนะครับตามภาษา พอนะครับผมก็เป็นเวลาถึงเนี่ยหอยเชอรี่สีทองนะครับเราเลี้ยงในกล่องโฟมก็น้ำก็ใสนะครับผม เลี้ยงง่ายนะครับกล่องโฟมนี้ก็มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือครับเขาเก็บความเย็นเวนบ้านนะครับก็จะปลูกหลายชนิดครับมีมะยมมี มีต้นมะกรูดอะไรประมาณนี้นะครับนี่ต้นขานี่ครับเหี่ยวแห้งหมดแล้วเออเป็นผักนะครับผม แต่ผักตลาดผมไม่ได้ให้นะครับผมผมจะเอาผักสวนครัวผักริมรั้วตามบริเวณบ้านให้นะครับผมเห็นไหมค่าที่สุดนะครับผมก็จะมีผักตบชวานะครับ เลียนแบบธรรมชาติแล้วก็มีผักบุ้ง ก็บางส่วนก็จะเป็นว่างหางกระรอกนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้อยู่ในกล่องโฟมนะครับผม เลียนแบบธรรมชาติน้องหอยเชอรี่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะครับกินเกือบทุกอย่างที่กินเนาะครับนอกพื้นที่ก็จะได้ไม่ว่างแล้วก็จะร่มรื่นด้วยครับนี่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับอ่ามัน ผมก็ปีกตัวมานะครับเพื่อมารดน้ำต้นไม้บ้างพอหอยเชอรี่สีเปลือกสีทองแล้วก็มีหอยเชอรี่เปลือกเปลือกสนิมนะครับอันนี้ครับเขากำลังกินกันเลยครับกินแหนแดงเนาะเห็นไหมครับเนี่ย มากที่สุดนะครับผมก็จะมีผักตบชวานะครับ เลียนแบบธรรมชาติแล้วก็มีผักบุ้งก็บางส่วนก็จะเป็นว่างเอ้ยนะครับผมก็ไม่ได้รดน้ำเขาเนาะหน้าร้อนแป๊บเดียวนะครับพอมาดูอ้อตายแล้วครับ ก็เหี่ยวแห้งก็รีบ อาจจะมีดินน้อยครับมีดินมีดินไม่หลายกล่องนะครับส่วนมากผมจะไม่มีดินเลยก็จะมีสาหร่ายหางกระรอกนะครับ ใบชายาหรือใบผงชูรสนั่นเองมาให้น้องหอยได้ไม่งั้นก็เป็นสาหร่ายเติมน้ำให้เขานะครับอากาศมันร้อนเนาะ บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับเวลาเยี่ยมบ้านก็เยี่ยมนะครับถึงเวลาทำอ่า งานหลักก็ทำนะครับผมก็จะได้ไม่เสียงานงานหลักกับงาน creator นะครับผมอันนี้ผมก็มาหางกระรอกนะครับผมเห็นไหมครับอันนี้อยู่ในกล่องโฟมนะครับผม เลียนแบบธรรมชาติน้องหอยเชอรี่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะครับกินเกือบทุกอย่างที่แหนแดงกัน ข้างล่างก็จะมีดินบาง ผมเลียนแบบธรรมชาติไว้สองชนิดนะครับแบบที่มีดินบ้างแล้วก็ไม่มีดิน ส่วนมากเป็นผักนะครับผม แต่ผักตลาดผมไม่ได้ให้นะครับผมผมจะเอาผักสวนครัวผักริมรั้วตามบริเวณบ้านให้นะครับผมเห็นไหมครับเนี่ยหอยเชอรี่สีทองนะครับเราเลี้ยงในกล่องโฟมก็น้ำก็ใสนะครับผม เลี้ยงง่ายนะครับกล่องโฟมนี้ก็มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือครับเขาเก็บความเย็นออกเป็นสีทอง เป็นเหลืองนะครับสวยงามนะครับเปลือกก็จะออกเป็นสีทองหอยเชอรี่หอยเชอรี่สีทองก็จะมีสองชนิดนะครับก็จะเป็นว่างที่โบโบไปนั่นก็คือหอยเชอรี่น้องหอยเชอรี่สีทองก็กินไปไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่นะครับผม ทำไปอันนี้ก็รดต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยก็ใหญ่งามนะครับผม ปลูกไว้หมดครับอะไรอะไรกินได้วิธีผมปลูกเลี้ยงเลี้ยงน้องหอยเชอรี่สีทองก็คือเป็นเปิดน้ำไหลนะครับไม่ได้เป็นน้ำวน แต่ว่าอาศัยเลียนแบบธรรมชาติมีผักบุ้งเอ้ยมีอะไรน้ำก็เลยน้องหอยเชอรี่บ้างได้นะครับก็สลับกันไปเนาะ ให้เขาฟื้นฟูขึ้นมาแตกยอดใหม่พอหนาเราก็ตัดให้น้องหอยเชอรี่สีทองนะครับนี่หอยเชอรี่ครับผมก็มีหลายกล่องนะครับ ก็ก็มีการเพาะเพาะ เสบียงอาหารของน้องหอยเชอรี่สีทองภายในบริเวณบ้านด้วยก็ว่างที่โบโบไปนั่นก็คือหอยเชอรี่น้องหอยเชอรี่สีทองก็กินไปหอยที่ฟักตัวเองเพราะว่าลูกหอยบางบางฟองนะครับที่เป็นไข่สีชมพูเขาอะครับจะจะเพาะเยอะมากครับประมาณเกือบสองร้อยตัวเลยก็ผมเลี้ยงในกล่องโฟมนะครับก็ค่อนข้างกล่องใหญ่อยู่นะครับลึกอยู่ ลึกกล่องก็ประมาณเกือบห้าสิบเลยห้าสิบเซนติเมตรนะครับเช่นแหนแดง แหนแดงปลูกต้นชายาไว้เยอะๆนะครับผมเวลาเรา เวลาเราไม่สะดวกเราก็ไปเด็ด ใบชายาหรือใบผงชูรสนั่นเองมาให้น้องหอยได้ไม่งั้นก็เป็นสาหร่ายหอยเชอรี่สีเปลือกสีทองแล้วก็มีหอยเชอรี่เปลือกเปลือกสนิมนะครับอันนี้ครับเขากำลังกินกันเลยครับกินแหนแดงเนาะเห็นไหมครับเนี่ยถึงเวลาเยี่ยมบ้านก็เยี่ยมนะครับถึงเวลาทำอ่า งานหลักก็ทำนะครับผมก็จะได้ไม่เสียงานงานหลักกับงาน creator นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่นะครับผมทำไปอันนี้ก็รดต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยก็ใหญ่งามนะครับผม ปลูกไว้หมดครับอะไรอะไรกินได้จะไม่ค่อยร้อนนะครับผม เพราะว่ากองนี้ครับนี่เขากำลังกินครับ น้ำก็ใสนะครับใส ก็อันนี้อันนี้คือผักร่อยหรอนะครับ ช่วงที่ผม เปิดบ้านก็จึงยุ่งหน่อยนะแหนแดงกัน ข้างล่างก็จะมีดินบาง ผมเรียนแบบธรรมชาติไว้สองชนิดนะครับแบบที่มีดินบ้างแล้วก็ไม่มีดิน ส่วน